สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำของหวานแสนอร่อยที่สุดค่ะจะทำ Panna cotta นะคะ อันนี้จะเป็นวานิลานะคะ เราจะกรีดออกมาแล้วจะเอาเนื้อข้างในออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็เอาวานิลาใส่ครีมลงไปค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ เราจะใส่เจลาตินลงไปในน้ำเพื่อให้เจลาตินอ่อนตัวค่ะ แล้วเราจะนำส่วนผสมมาตั้งกระทะค่ะ ให้ร้อนให้ได้กลิ่นของวานิลาขึ้นมาค่ะ ใช้เวลาสองนาทีค่ะ อันนี้คือเจลาตินนะคะ เราจะใส่ลงไปค่ะ และทิ้งไว้เป็นเวลาสักครู่เพื่อให้เจลาตินละลาย แล้วเราจะนำลงมาใส่ภาชนะนะคะ ทิ้งไว้ให้เย็นค่ะห้าชั่วโมง เสร็จแล้วค่ะ ตกแต่งหน้าตามต้องการเลยค่ะ สีสันสดใสดูน่ารับประทานมากเลยค่ะ